จ้า
ไร่องุ่นคุณหวานที่ปากช่อง เข้าไปที่เขาใหญ่ต้องลึกมาก
เออ
แต่ว่า search ใน Google ขึ้นเลย
อันนี้ตัวไม่มายังโฆษณาให้เขาอีกเหรอคะเนี่ย
อ่าขอเอาองุ่นมาฝากด้วย
อ๋อโอเคโอเค
บางทีก็กล้วย
ปล่อยมันดมอะ
เออ นี่ความน่ารักนะ
เออแต่ตอนนี้เป็นเรื่องแตงโมนะครับ
จะได้คุ้นเคย
ให้พาไปดูไร่แตงโมของลุงอิ่งวัยห้าสิบห้าปีโหห้าสิบห้าเรียกลุงเหรอเรียกพี่ดีกว่าฮะ
อืม เออ
พี่อิ่งวัยห้าสิบห้าปีปลูกแตงโม อันนี้อยู่บุรีรัมย์ที่นางรอง
ให้ดม
ก่อนจะถึงบ้านพี่แป๊ะพี่แป๊ะอยู่สุรินทร์
นะ
แต่ว่าไร่พี่แป๊ะ
อืม
ไม่ต้องไปเคลียร์พี่โชคเขาหรอกไอ้โชค
คืออยู่นครราชสีมานะฮะคืออยู่ก่อนถึงลุงอิ่งเดี๋ยวจะงง
เคลียร์แล้วแหมเจิดมา
งงกันเนี่ย
เออเอาเป็นว่าถ้าจะไปหาพี่แป๊ะสุภาพชายที่ไร่
หาถ้วยกาแฟแม่แล้วนะมึงอ่ะ
สวนองุ่นเนี่ย
ตาบอกแบก
จะถึงก่อน
ลูกไอ้ตาหนอตาบอกแบก
แล้วถึงจะไปสวนลุงอิ่งได้
อ่า
อ่าแต่ถ้าจะไปบ้านเกิดพี่แป๊ะเลยคือต้องเลยสวนลุงอิ่งไปอีก
พอแล้วมาบุรีรัมย์ก่อน
นากิฟส่งตังค์ให้ได้ซื้อข้าวเหนียวให้ยายจักถังด้วยวันนี้
คือให้ดูสวนนี้คืออย่างนี้
ค่ะ
พี่อิ่งรักสัตว์หรือว่าลุงอิ่งนะครับเขามีไร่แตงโมอยู่ที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์สามไร่เศษเป็นพื้นที่บริเวณข้างบ้านนะครับอยู่ข้างบ้านแดงกัน
ยายบ่นอยากกินข้าวเหนียว ซื้อข้าวถุงให้พี่โชคจักห่อนึง
ปลูกแตงโมสายพันธุ์กินรีกับ
ห้าสิบบาท
แตงโมจินตลา
เออแตงโมแตงโมแตงโม
นี่แตงโมจินตลานะครับถ้าเกิดว่าปกติเนี่ย
มีข้าวเหนียวมันก็หาอาหารกินง่ายเด้จิ้มจิ้มจ้ำจ้ำดูที่ตังจะเหลือจักบาท
ถ้าอยากจะได้น้ำเนี่ย ส่วนใหญ่ชาวชาวชาวสวนชาวไร่ที่ปลูกแตงโมเนี่ยเขามักจะทำพวก
ไม่ได้ปลาดุกให้ยายจักโลไหม
ต่อท่อระบบน้ำหยดหรือว่าต้องรดน้ำเอาอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะแต่ที่นี่ พี่อิ่งเนี่ยบอกว่าผมเนี่ยอาศัยเพียงแค่น้ำค้างจากธรรมชาติแล้วก็ความชื้นที่มีอยู่ในดินก็พอเอาไปหล่อเลี้ยงต้นพันธุ์ลดต้นทุนการผลิตสลับกับการปลูกมันเทศแล้วก็ปลูกข้าวโพดหมุนเวียนตลอดทั้งปีนะฮะทำเป็นอาชีพเสริมแล้วก็รายได้เสริมนอกจากการทำนาอีกด้วยโดยแต่ละปีมีรายได้จากการปลูกแตงโมมันเทศแล้วก็
เห็นบ่นอยากกินข้าวเหนียวตั้งแต่ข้าวเหนียวหมดนะยายยายติดข้าวเหนียวเด้ ดูมันไป ดู
เกีย
ข้าวโพดขายปลีกขายส่งเฉลี่ยปีหนึ่งเนี่ยเป็นแสนนะฮะแสนกว่าบาท
เป็นไงหายซึมแล้ว
โดยเฉพาะแตงโมเนี่ยอันนี้คืออาชีพเสริมนะนอกจากทำนา
ยาออกหมดกระเพาะ
เกียร์เกียร์เกียร์
หมื่นบาทต่อปีนะอาชีพเสริม
ยาออกหมดกระเพาะแล้วโอ้ยเอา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 
แตงโม จะเลือกปลูกช่วงของปลายปีเพื่อให้สามารถเก็บผลผลิตขายได้ช่วงเทศกาลปีใหม่เพราะว่าราคามันดีฮะช่วงนี้
ตื่นขึ้นมา ข้าวบอกจะนอนจักหน่อย
เฉลี่ยกิโลกรัมละสิบห้าบาทโดยแต่ละลูกมีน้ำหนักประมาณสามถึงสี่กิโลกรัม
ไม่มีใครเล่นด้วยกูเล่นกับหมอนข้างก็ได้วะ
ตกราคาลูกหนึ่งก็สี่สิบห้าบาทถึงร้อยบาทเลยแหละ
อื
แต่ละรอบ
ม
เล่นกับหมอนข้างกัดหางเจ้าของ
เฉพาะแตงโมเนี่ยก็จะมีรายได้เฉลี่ยประมาณสัก
ยุง
ยัง
สองสามหมื่นบาทเลยทีเดียว
ยุงยุงยุง
อันนี้คือรายได้
อีนางจูดี้กูไปไหนอ๋ออยู่ใต้โต๊ะ
กรุบกริบกรุบกริบคุณสอง ที่บอกว่าการปลูกแตงโมเนี่ยจะประสบปัญหาเรื่องศัตรูพืชบ้างก็เป็นเรื่องปกตินะฮะแต่ว่าถ้าเรามาดูแลรักษาเอาใจใส่ทำลายวัชพืชอะไรแบบนี้ไปเนี่ยก็สามารถทำได้แล้วก็ยังดีขึ้นนะฮะเรื่องน้ำไม่ใช่ปัญหานะครับเพราะว่าถ้ารู้จักปรับตัวหาวิธีแก้ปัญหาพึ่งพาธรรมชาติได้
ยัง มึงเล่นเจ็บ จนพี่โชคไม่กล้าเข้าบ้านอ่ะมึงเล่นเจ็บ มึงต้องเล่นเลยกับพี่โชคอ่ะ
น้ำไม่จำเป็นต้องวางระบบฮะกระถางก็สามารถทำให้แตงโมเป็นที่เนี่ย
นู่น คนอื่นเขา คนอื่นเขาจะนอนไอ้นู่นก็กวนดูดูดูที่ดูมันดูมัน
หวานกรอบอร่อยทั้งกินรีทั้งจินตลา
ดูมันไล่
ค่ะ
อืม
ผ่าออกมา แดงสดเลยนะ
ครับ
แล้วก็แช่ตู้เย็นคุณผู้ชมเออยอด
เออ อันนี้ไม่ได้แบบเติมเนวบุมรอยอะไรเลย แดงจากธรรมชาติ
เออเราบอก
ล้วนๆ
ที่ไหน
รับประกันว่ารสชาติหวานกรอบอร่อยถูกใจแน่นอนนะคะเออ
ใช่ฮะ ทานแล้วเหมือนแตงโมแน่ๆ
ค่ะ
ครับ
ถ้าเป็นจานแล้วเหมือนทุเรียนนี่คือผิดแล้วนะเนี่ยเออ
โอ้เป็นแตงโม
แตงโมต้องเป็นแตงโมนะคะ
เออ
ก็ถือว่าเป็นการแนะนำช่องทางหารายได้แล้วกันสำหรับสายเกษตรนะ
ใช่เสริมได้
แล้วก็ใครที่เป็นสายรับประทานชอบผลไม้ก็ลองแวะเวียนไปที่ไร่ของคุณได้นะคะ
ครับ